รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และในยุคสมัยที่เทคโนโลยี นวัตกรรมและสิ่งต่างๆ เข้ามามีอิทธิพลและบทบาทในการทำอาชีพของเกษตรกร ไปจนถึงปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตและการทำงานไป เช่น จากการใช้ควายไถนา เปลี่ยนมาใช้เครื่องจักร การใช้ปุ๋ยใช้สารเคมี หรือการใช้เทคโนโลยีควบคุมการปล่อยน้ำ และอื่นๆ อีกมากมาย ก็ยิ่งจำเป็นที่จะต้องเสริมสร้าง พัฒนาและเรียนรู้สิ่งเหล่านั้น ให้วงการเกษตรก้าวไกลให้ทันโลก และนำมาประยุกต์ใช้ในวงการเกษตรของไทยให้ได้ แต่เทคโนโลยีที่เข้ามาช่วย แม้จะอำนวยความสะดวก แต่ด้วยปัจจัยภายนอกต่างๆ ทั้งเรื่องที่ดิน ต้นทุนการผลิตที่มากขึ้น ภัยพิบัติ ภาวะเศรษฐกิจ และอื่นๆ ก็ทำให้ภาคเกษตรนั้น มีแนวโน้มที่จะอยู่อย่างลำบากขึ้น จนเกษตรกรที่เป็นอาชีพหลักนั้นอยู่อย่างลำบาก และมีแนวโน้มที่จะมีหนี้สินมากยิ่งขึ้น เมื่อปัญหาเกิดขึ้น คนเราจำเป็นต้องการทางออกที่ดีกว่านี้ ดังเช่นบุคคลบันดาลใจของเราค่ำคืนนี้ครับ ที่ครั้งหนึ่งเขาคือผู้ลุกขึ้นมาสู้เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง จากการทำเกษตรเคมีให้กลายเป็นเกษตรอินทรีย์ ที่จะช่วยให้เกษตรในชุมชน ได้กลับมาอยู่บนเส้นทางแห่งความสุขอีกครั้ง กับพ่อคำหนึ่ง ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวในยุคของเขาให้เราได้ฟังกันครับ
การทำเกษตร เคมีมาก่อนนั้นก็เริ่ม อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า สืบทอด จาก บรรพบุรุษคือปู่ย่าตายายบิดามารดา ณ ช่วงนั้นก็จะเป็นการ ทำเกษตร ซึ่ง ไม่มีเคมีเช่นเดียวกันมาก่อน คือใช้มูลสัตว์ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมาก่อน ต่อมา สู่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สืบต่อมามีการ ปลูกทุเรียนเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายก็จะเป็นพันธุ์หมอนทองชะนี เริ่มเข้ามาสู่ ช่วงนั้นในการ แข่งขันรูปแบบของ สมัยเทคโนโลยีเริ่มจะมีบทบาทเข้ามา ก็จะ ทำให้มีปุ๋ยเคมีเข้ามา บริษัทต่างๆแล้วก็ยาฆ่าแมลงต่างๆว่ารวมหลายๆชนิดและฮอร์โมนต่างๆเนี่ย เข้ามาสู่ ของชาวสวนในจังหวัดจันทบุรีและ จังหวัดใกล้เคียงเป็นระยะระยะมีการใช้สื่อแกนนำ มีการใช้ หลักการประชาสัมพันธ์มีการ วิธีการ กรมส่งเสริมการเกษตรมีการใช้นักวิชาการและร่วมด้วย ภาครัฐ ให้การสนับสนุนในโครงการเคมีระยะนั้นๆมาก่อนครับ
แล้วจุดไหนครับที่เรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ได้แล้วหากยังทำเกษตรแบบนี้อยู่ ทั้งตัวเราเองและชุมชนไม่รอดแน่ๆ
พี่น้องเกษตรกรทุกคนเนี่ย มีความมุ่งหวังว่า ปีนี้ คงเสมอตัว ถึงไม่ถึงกับขาดทุนแต่กำไรน้อย ก็หวังต่อสู้ไปปีหน้าว่าคงจะมีกำไรคงจะได้มากขึ้นแต่ นโยบาย ภาครัฐต่างๆนั้นการตลาดก็ยังอยู่ในเมืองไทยยังไม่ได้ขยายผลไปสู่ การส่งออกต่างประเทศแม้แต่ กิโลเดียวลูกเดียว ฉะนั้นไอ้ความการที่เป็นวังวนของการทำสวน พี่น้องเกษตรกร ก็มีทางเดียวที่จะต้อง เพื่อหวังผลว่าปีหน้าคงดีกว่านี้ ปีต่อไปคงดีกว่านี้อีกสามปีก็ดีกว่านี้ฉะนั้นดอกเบี้ยของธนาคารต่างๆไม่มีวันหยุดว่าวันเสาร์วันอาทิตย์หรือจะรอให้ ผลผลิตราคาดีดอกเบี้ยจะลดให้พี่น้องเกษตรกรฉะนั้น การที่ การนำร่องของพี่น้องเกษตรกรนั้น ก็จะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลของตัวเองแล้วก็ส่วนใหญ่นั้น จะเป็นที่พึ่งก็คือของธนาคารเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ ปุ๋ยเคมีเข้ามาในปีนั้น ปุ๋ยยาฆ่าหญ้าเข้ามาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แล้วต่อมาองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเห็นว่า ประเทศไทยพังแน่ ก็ต้องเลยต้องเอา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเข้าสู่บริบทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ ฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่ นั้นมีบทบาทว่าจะต้องให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย เข้าสู่นโยบายของรัฐบาล เรียกกำนันผู้ใหญ่บ้านในวาระการประชุมให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแจ้งครัวเรือนทุกครัวเรือน ใครจะ ทำการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่และสุกรเลี้ยงปลานิลปลาทับทิมปลาสลิด รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณให้ แล้วก็ทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองอันนั้นหัวใจหลักเกิดขึ้น และจากต่อจากนั้น การวาระการประชุมประจำเดือนทุกๆเดือนของกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ประชุมชาวบ้าน ว่าใครจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงสุกรใครจะเลี้ยงปลานิลปลาทับทิมปลาสลิดก็ต้องว่าให้ลงชื่อแล้วก็เอาปล่อยตามบ่อตามสระตามอะไรที่มาแล้วผมก็ศึกษาข้อมูลตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ณปีนั้นรุ่งขึ้นอีกปีผมว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านเพราะบรรยายสรุปข้อมูลจากหมู่หลายขยายผลไปสู่หมู่จากหมู่ขยายผลแล้วก็ขยายผลจากเครือข่ายขึ้นสู่ระดับตำบล ผมก็เป็นวิทยากรเองจาก ขึ้นสู่หลายตำบลผมก็ขึ้นเป็นวิทยากรระดับอำเภอ พอ ถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นสู่ระดับ อำเภอเสร็จเรียบร้อยผมก็ก้าวขึ้นเป็นวิทยากรระดับจังหวัด และก็จากนั้นก็มี การ หลักการ เกี่ยวกับข้อมูลเรื่องนี้ผมมีการจดบันทึกเอาจริงเอาจังในเรื่องนี้แล้วก็ลงมือทำจริงปฏิบัติการทำจริงนี่เป็นที่มาครับ มันเป็นหัวใจหลักเลยผู้บริโภคเนี่ยถ้าผู้บริโภคได้รับอาอาหาร พืชผักผลไม้ที่บริสุทธิ์ฉะนั้นชีวิตอายุของยิ่งยืนนาน